คิมเบอร์ลี่ ทำตะลึง กักตัวอยู่ที่บ้านนานเกิน ล่าสุดเป็นแบบนี้ไปแล้ว เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆสำหรับ คิมเบอร์ลี่ แอน เทียมศิริ ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าสาวคิมมีรูปร่างที่หนาๆแต่อนนี้ลี่ยนไปเยอะมาก กลายร่างเป็นสาว เอล เอส ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม้มาลายว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยปะทุกมุมและในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องอยู่บ้านเพราะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด โดยในอินสตาแกรมของคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพในชุดเดรสสีเขียวนั่งบนเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาแต่ลุคนี้เธอนั้นผู้ดีแถมยังสวยสุดปังมากเลยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้สามารถเรียกยอดกดไลค์ไปได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยทีเดียว